ก่อนนะครับ ปู่มหามุนีครับถ้าน็อกโยกกรชได้ เอลโอรส ให้อัดฉีด 10,000 บาท รวมจากไฟท์คลับไทยแลนด์อีก 4,000 บาทเป็น 14,000 บาท เอาละเว้ยเบอร์ 4ครับปู่ เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าปู่ถอดวิชาอาคมเหลือจากหมัดมวยเนี่ย จะเอาโย่งกทชได้ไหม เดี๋ยวมาดูกัน กองเชียร์ปู่นี่เรียกได้ว่ามาทั้งกรุงเทพเลย
Alright guys, are you ready? Yes, ladies and gentlemen, the next big match going to be, please welcome ปู่มหามุนี
เตือนเลยเว้ย เตือนไว้ก่อนนะจะตีมีการเสียร้องครับ
And his rival, please welcome Yo Gotosha!
เอาละครับ โยกกทชนี่ได้เปรียบสัดส่วนนะครับสูงประมาณ 180 นะครับในขณะที่ปู่ 160 ต้นๆเท่านั้น
This match is going to be International Boxing Rule.
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Fight Club Thailand ไฟต์นี้สนับสนุนโดยเครื่องดื่มตราช้างและเราทำความรู้จักกับนักสู้ของเราเลยดีกว่าครับซ้ายมือครับรู้จักกันดีชื่ออะไรครับผม
ครับผมปู่มหามุนีสายจริง
ตอนนี้ปู่ทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
ครับผมตอนนี้นะครับทำอาชีพยูทูบเบอร์ครับผม
โอเคครับวันนี้ปู่มีคาถาอะไรจะมาฝากคุณโย่งไหมฮะ
ครับ ตอนนี้ต้องใช้หนังควายเสกแล้ว
โอเคนะครับเต็มที่นะครับปู่โอเคครับผมขวามือครับชื่ออะไรครับ
ครับ
โยกกรชครับ
โอเคครับทำอาชีพอะไรครับตอนนี้
ค้าขายทั่วไปครับผม
มีอะไรอยากจะตอบไหมครับ
เอาให้ผมหลับทีครับปู่
และตอนนี้ขอให้คุณสู้อย่างเข้มแข็งแสดงจิตวิญญาณนักสู้ในตัวคุณออกมานักสู้เดินหน้าเข้าหาครับ
เดี๋ยวผมจะขอบอกเงินอัดฉีดตรงนี้ก่อนนะครับตั้งใจฟังนะครับนักชกทั้งคู่นะครับ
มีเวลาให้คุณหนึ่งยก 3นาทีนะครับมีอะไร
ถ้าปู่มหามุนีน็อกโย่งกรชได้รับไปเลย 19,000 บาท
และถ้าโยกกรชน็อกอ่ะ
ถ้าโย่งน็อกได้โย่งรับไป 9,000 บาท
ก็คือมีทางไฟท์คลับไทยแลนด์ 4,000 บาทและก็เสียบี้
และเสียมี่อีก 5,000 บาท เอาแล้วเริ่มแล้วมา ปรบมือให้ทั้งคู่หน่อย โอ้โห สี่หนึ่งเก้า โอ้โห เพื่อเมืองเพื่อเมือง ในช่วงเดินชาได้เรียกแล้ว โอ้โหมี
ตอนนี้
ตบมือให้กับผู้เลย ช้างน้อยช้างไข่ตะแกรงแดงเดียว เข้าหา
ดูความยาวของโยกใช้เป็นประโยชน์หรือเปล่าปูพูดไป
ตัวแบบนี้ต่อยหรือเปล่าครับ
แม่ จะแรงต้นหรือเปล่าปู
ปูเป็นคนละทีม19ปู
โอ้โห
19
แม่ ไม่รู้ว่าเป่าปากหรือเปล่าครับหาตอนนี้
โอ้โหต้องใช้หมัดธนูมาสู้กับโยกมาโชว์เลย
ปูจะเอา19กลับบ้านไปได้หรือไม่
ลงลงได้ไหมของโยกครับมาแล้ว
โอ้โห
นี่แกอายุ102นะครับเนี่ยนี่แกอายุ102นะ
ยังบอกเซ็ตแม่ชุบทีเลยเซ็ตแม่
เสียงไม่คือท่าดูผีแล้วครับ เรื่องคู่เลย
ไม่มีอาการตกใจให้ปูครับผม
เข้าสนามจะต้องอย่างนี้คุณครับ เอามาเชิญต่อได้ครับโอ้โหปูฟังชีวิตของดีจากพวกคุณนะ
ดูหน้าตาเอาเรื่องครับผมปู
เอาละครับปู่พยายามจะปิดเกมนะจะได้ไหม19
โยกกรรมการต่อยดู
มามุนีครับผม
แหมพักหายใจหายคอเขากันต่อครับผม
โยงกตชนี่ ใบหน้าเต็มไปด้วยแผลนะครับ ตบมือให้ทั้งคู่เลย50 วิสุดท้ายครับ
อันนี้ปู่ก็เต็มๆเลย19,000 บาท
จาก เสียมี่อีก 5,000 บาทนะ
ตอนนี้ถามความรู้สึกพี่โยงหน่อยนะครับ
ไปกลับ
พี่โยงนะครับตอนนี้
ยกบอกขอคำดมปู่แบบผมได้ไหม
โอ้
โอเคครับถามความรู้สึกเลยครับตอนนี้
สนุกดีครับผมปู่ต่อยแม่นดีครับ
กองเชียร์ปู่
โอเคครับใจคุณสู้มากที่สุดเลยโอเคครับปู่ขอสัมภาษณ์ความรู้สึกวันนี้เลยครับเป็นไงบ้างครับหลังจากที่ได้รับเงิน 19,000 บาท
ครับขอบพระคุณทุกท่านครับ ก็ทำเพื่อ FC ให้มีรอยยิ้มครับ
เต็มที่ครับปู่สุดยอดนะวันนี้
ผมพาปู่ไปเช็ดเลือดก่อน